สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ แม่นุชยังคงอยู่ในครัวคือเก่าค่ะ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษที่แม่นุชจะบอกว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆยอด Subscribe ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆวิว ทุกๆคำทักทายจากเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามาช่องคุณแม่ขาชาแนลเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนกันเนาะ อย่าเพิ่ง unsubscribe กันไปไสใด สิมีเรื่องเว้าอีกหลายอยู่เด้จ้ะ <laughs> เนาะ แม่นุชสิมาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการจ้ากับคลิปนี้เนาะ แม่นุชเป็นไผวะติ แม่นุชเป็นสะใภ้ไวกิ้งจ้ะ สะใภ้ไวกิ้งก็คือสะใภ้นอร์เวย์นั่นเองค่ะ บางคนอาจจะเอิ้นอันประเทศนอร์เวย์ นอร์เวย์ คนไทยสิเอิ้นว่านอร์เวย์เนาะ แต่ว่าแม่นุชสิถนัดออกเสียงว่านอร์เวย์มากกว่าเนาะ กะเอิ้นกันว่าดินแดนไวกิ้งเนาะจ้ะ เนื่องจากสมัยก่อนมีความเชี่ยวชาญความชำนาญด้านการเดินเรือออกมหาสมุทรนั่นเองจ้ะ เนาะ แล้วก็หรือเรียกอันเอิ้นนอร์เวย์อย่างหนึ่งว่าดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนค่ะ เพราะว่ายามหน้าร้อนเนี่ย ประเทศนอร์เวย์จะบ่มืดจ้ะ โดยเฉพาะทางเหนือนี่จะเป็นเวลาประมาณ 1 เดือนค่ะ ที่สิบ่มืดเลยอะค่ะ ก็คือ 24 ชั่วโมง มื้อใดอากาศดีๆก็คือมีแสงแดดตลอด 24 ชั่วโมง เราใช้ชีวิตกันแบบใดวะติ ก็คือนอนตามเวลาแล้วก็ปิดม่านดำๆทึบๆเอา เมืองแม่นุชอยู่เมืองเบอร์เกนประเทศนอร์เวย์เนาะจ้ะ ออกว่าตามอันเสียงอันของภาษานอร์เวย์ก็สิเอิ้นว่าเบอร์เกนจั่งซี้เนาะ แต่ว่าแม่นุชสิเอิ้นว่าเบอร์เกนอ่านตามภาษาอังกฤษเนาะ แม่นุชอยู่เมืองเบอร์เกนค่ะ ส่วนเมืองเบอร์เกนก็จะบ่มืดไปประมาณเที่ยงคืน แล้วก็มืดนิดๆหน่อยๆ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็สว่าง อันนั้นจะเป็นหน้าร้อนเนาะจ้ะ ก็จะประมาณนี้ ช่วงนี้ก็จะเป็นสปริงละจ้ะ เอ้ย หน้าหนาวจะเข้าสปริงเดี๋ยวก็ซัมเมอร์เนาะจ้ะ ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นจั่งใดวะติ ภูมิประเทศส่วนใหญ่ของประเทศนอร์เวย์ก็จะเป็นทะเลจ้ะ ทะเลกับภูเขาเนาะ ทะเลกับภูเขา ประชากรโดยรวมก็มีประมาณ 5 ล้านกว่าคนค่ะ รวมทั้งคนอันที่มีรากฐานอยู่นอร์เวย์เอง แล้วก็คนอพยพคนย้ายถิ่นฐานมาก็จะมีประมาณ 5 ล้านกว่าคนเนาะ ประเทศก็จะยาวๆลงมาจ้ะ อันและความใหญ่ก็เกือบจะส่ำประเทศไทย แต่ว่าประชากรน้อยน้อยกว่าไทยหลายจ้ะ ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มของ อิหยังล่ะ ถ้าขอวีซ่ามาก็เอิ้นเชงเก้นนั่นเองจ้ะ กลุ่มสแกนดิเนเวียเนาะจ้ะ เขาเอิ้นจั่งซี้เนาะ แม่นุชอยู่นอร์เวย์มาจักปีแล้ว แม่นุชอยู่นอร์เวย์มา 10 ปีจ้ะ ย่างเข้าปีที่ 11 แล้วเนาะ มาอยู่นี่ตั้งแต่ปี 2011 จ้ะ 2011 แม่นุชมานี่ปี 2011 10 ปีติละเนาะ นับผิดนะ เห็นบ่ 10 ปี เนาะจ้ะ กะแต่งงานจ้ะ แต่งงานมาอยู่กับผู้ชายนอร์เวย์ มีลูกน้อยสองคนค่ะ แม่นุชเป็นคนไส ภูมิลำเนาแม่นุชมาจากจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอโขงเจียมจ้ะ อำเภอโขงเจียม พระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในแดนสยามนั่นเอง <laughs> เนาะจ้ะ ประเทศนอร์เวย์ สินค้าส่งออกหลักๆ ก็จะเป็นน้ำมันเนาะจ้ะ เป็นน้ำมัน แล้วก็มีความเชี่ยวชาญด้านธุรกิจการเดินเรือ ต่อเรือ แต่ก่อนธุรกิจเนี่ยจะอยู่ในประเทศนอร์เวย์ค่ะ แต่ว่าเนื่องจากนอร์เวย์ก็ขึ้นเป็นถือเป็นอันดับต้นๆ ของโลกที่ว่าค่าครองชีพแพง ค่าแรงสูง ก็เลยมีการย้ายธุรกิจเนี่ยออกไปประเทศต่างๆ แถบโซนยุโรปที่ค่าแรงค่าครองชีพถูกลงนั่นเองค่ะ แต่ว่าเจ้าของก็หลักๆ ก็ยังเป็นชาวนอร์เวย์อยู่ สามีแม่นุชเองก็เฮ็ดงานด้านนี้ล่ะจ้ะ ถ้าบ่มีโควิดนางก็จะเดินทางรอบโลก แม่นุชก็จะอยู่บ้านดูแลลูกน้อยเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือส่งออกปลาแซลมอน แล้วก็อาหารทะเลนั่นเองจ้ะ ปลาแซลมอนหลายๆ ประเทศนี่ก็จะนำเข้าจากนอร์เวย์เนาะ แล้วก็จะมีอันสเปเชียลอย่างหนึ่งก็คือชีสจากนมแกะนั่นเองค่ะ ชีสจากนมแกะ จะเป็นเขาเอิ้นอิหยังล่ะ บราวน์ชีสอิหยังจักอย่างนี่ล่ะจ้ะ แต่มันจะเป็นสเปเชียลของอันนอร์เวย์เนาะ โอ้ย แม่นุชก็เมาๆๆ ไปนะคะ เดี๋ยวแม่นุชก็จะมีคลิปมาเมาๆ แบบนี้อีกเรื่อยๆ ล่ะจ้ะ อาจจะเป็นคลิปแบบเฮ็ดจั่งใดคือได้มีสามีฝรั่ง เฮ็ดงานอิหยังก่อนที่จะมามีสามีฝรั่ง มาอยู่นอร์เวย์ เฮ็ดงานอิหยัง เดี๋ยวจะมาเว้าให้ฟังในคลิปต่อๆ ไปเนาะ แม่นุชก็จะมาฝากไว้ประมาณนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาช่องคุณแม่ขาชาแนล แล้วก็บ่ทิ้งกันไปไส ให้กำลังใจกัน แม่นุชก็สัญญาว่าแม่นุชจะกลับไปทุกๆ บ้านนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าอาจจะทิ้งเวลามื้อหนึ่งสองมื้อ ก็จะไปกดเบิ่งคลิปให้ยาวๆ เลยจ้ะ ซับสไครบ์จะได้บ่หลุดเนาะ นี่แม่นุชก็ฝากเพื่อนๆ ไว้เด้อจ้ะว่า เข้ามากะเบิ่งคลิปแม่นุชจักนิดจักหน่อยก่อน จั่งกดซับสไครบ์ คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวแม่นุชจะไปหานะจ้า แม่นุชฝากไว้เลยละกันค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ คุณแม่ขาชาแนลนะคะ โดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ มื้อนี้แม่นุชไปละค่ะ ฝากไว้นะคะ บายค่ะ